ก็เราก็จะเห็นนะคะสังเกตเห็นที่ตารางรายการคำขอด้านล่างเนี่ยจะมี คำขอเลขที่อ้างอิง ยี่สิบ นะคะปรากฏขึ้นมาใหม่นะคะซึ่งมีสถานะเอกสารเนี่ยเป็นสร้างใหม่นะคะ ถ้าท่านต้องการนะคะจะทำการแก้ไขนะคะข้อมูลต่างๆในตอนนี้นะคะที่สถานะยังเป็นสร้างใหม่เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะโดย คลิกเลือกที่คำขอนั้นๆนะคะแล้วกดแก้ไขนะคะหรือว่าจะต้องอยากอยากจะทำการลบนะคะก็ทำได้นะคะ แต่ว่านะคะถ้าสมมุติว่ากดยื่นไปแล้วนะคะก็จะไม่สามารถทำการแก้ไขนะคะหรือว่า ลบคำขอนี้ได้แล้วนะคะก็คือจะสร้างใหม่นะคะแล้วก็ทิ้งไว้ก็ได้นะคะก่อนที่จะยื่นนะคะก็เข้ามาทำการแก้ไขได้ตลอดนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันนะคะกับ พกเจ็ดหรือว่าพกแปดนะคะก็จะดำเนินงานคล้ายๆกันนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อทางผู้ประกอบการเนี่ยต้องการจะยื่นคำขอแบบพกเก้านะคะเข้าไปในระบบนะคะให้ทางเจ้าที่พิจารณานะคะก็ให้ เลือกนะคะที่คำขอนั้นนะคะจากนั้นก็ให้กดปุ่มนะคะยื่นคำขอด้านล่างตารางค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีข้อความนะคะ แจ้งเตือนนะคะ confirm ว่าต้องการยืนยันคำขอที่เลือก ต้องการยื่นคำขอที่เลือกใช่หรือไม่นะคะ ถ้าต้องการยืนยันนะคะก็ให้กดปุ่มโอเค ค่ะจากนั้นค่ะก็พบว่าระบบก็จะอยู่ที่หน้ารายการคำขอเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็จะมีข้อความนะคะแจ้งเตือนขึ้นมานะคะว่าได้ทำการยื่นคำขอเรียบร้อยแล้วนะคะกรุณารอการตรวจสอบเอกสารนะคะต่างๆเนี่ยจากเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าที่ตารางรายการคำขอ คำขอเลขที่อ้างอิง ยี่สิบ ของเรานะคะตอนนี้เนี่ยสถานะเอกสารเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นรอตรวจสอบเอกสารแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะรอให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินงานตรวจสอบเอกสารของทางผู้ประกอบการสักครู่นะคะ